นับถอยหลัง 13 กรกฎาคม วันโหวตนายกรัฐมนตรีกับสมการการเมือง 376 เสียง ดันพิธาถึงฝันเป็นผู้นำประเทศ ว่ากันว่าเกมนี้สุดจะระทึกและเร้าใจ นั่นเพราะณวันนี้คะแนนเสียงสนับสนุนจากสวยังขาดอยู่ และยังต้องลุ้นจนนาทีสุดท้าย โดยนายอนุสรณ์ธรรมใจกรรมการวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอดีตกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีขึ้นอยู่กับสวว่าจะโหวตให้นายพิธาหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามเก้าอี้นายกยังเป็นของพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยเสียงข้างมาก และเชื่อว่าจะไม่เกิดม็อบจากคนเห็นต่าง
ไม่เกิดครับไม่เกิดเลยครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลน่าจะเป็นเอกภาพนายกก็ยังอยู่ในฝ่ายพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอันนั้นอาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากทางการเมืองนิดหน่อย
นายอนุสรณ์กล่าวอีกว่าการที่นายวันมูฮัมหมัดนอมทาดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรถือเป็นเรื่องดี เพราะทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นต่อทิศทางการเมืองและเศรษฐกิจ
การวันนอเป็นประธานรัฐสภาก็เป็นผลดีต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อเศรษฐกิจเพราะว่าตรงนี้มันก็สะท้อนมาที่ตลาดหุ้นนะฮะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็มันก็จะทำให้เห็นว่าพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมีเอกภาพสามารถที่จะตกลงกันได้แล้วก็อาจารย์วันนอก็น่าจะเป็นตัวกลางที่ดีในฐานะประธานรัฐสภาท่านเองก็มีประสบการณ์สูงด้วยในทางการเมืองแล้วก็เคยเป็นประธานรัฐสภามาแล้ว
แต่อย่างไรก็ตามในมุมมองนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินมองว่าแม้การเลือกนายกรัฐมนตรีจะมีการกำหนดไว้ในวันที่ 13 กรกฎาคม แต่ความไม่ชัดเจนการเมืองอาจลากยาวอีก 1-2 สัปดาห์ อิงตามคำพูดของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรที่กล่าวถึงเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่าจะเลือกกี่ครั้ง หากครั้งแรกได้ก็ถือว่าจบแต่ถ้าไม่ครบ 376 เสียง ซึ่งปัจจุบันมีแนวโน้มไปในทิศทางดังกล่าว หลังผู้ที่มีส่วนโหวตยังมีความเห็นแตกต่างกัน คาดว่าจะเลือกใหม่ในวันที่ 19 กรกฎาคม แต่ถ้ายังไม่ได้จะเป็นเมื่อไหร่ จะดูตามหน้างานอีกครั้งทั้งนี้ระยะเวลาสิ้นสุดกระบวนการดังกล่าวไม่มีการกำหนดกรอบเวลาที่แน่นอน โดยหากการโหวตลากยาวไปเรื่อยๆ จะเริ่มสร้างดาวไซด์ความล่าช้างบประมาณปี 2567 ด้านนักวิเคราะห์บล.หยวนต้าประเทศไทยมีมุมมองในเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเชื่อมโยงกับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยว่า 1. Set Index จะเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบ 1,480 ถึง 1,520 จุดระหว่างรอผลโหวต 2 SET Index จะตอบรับเชิงบวกเมื่อมีความชัดเจนโดยถ้านายกจากก้าวไกลหรือเพื่อไทยคาดตอบรับเชิงบวกร้อยละ3ถึงร้อยละ5ในช่วง 1 เดือนหลังได้นายก 3 SET Index จะตอบรับเชิงลบร้อยละ2ถึงร้อยละ3ถ้าหากการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าหรือมีการสลับขั้วจากความกังวลในประเด็นการเมืองนอกสภาจากนี้ต่อไปจะต้องจับตาความเคลื่อนไหวการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างใกล้ชิดเพราะทุกการขยับนั้นหมายถึงเศรษฐกิจไทยที่จะกระเพื่อมนั่นเอง